สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
และวันนี้นะฮะพบเจอกันอยู่บน
ภูเขา
ภูเขาครับผม วันนี้พวกเราทั้งสามนะครับ จะมา
เอาชีวิตรอด12ชั่วโมงในป่าครับผม
พวกเราทั้งสามนะครับ แล้วก็สุนัขอีกหนึ่งตัวนะฮะได้ขึ้นมาอยู่บนที่น้ำตกนะครับ
น้ำตกครับผม
ตอนนี้น้ำตกนะครับ รู้สึกว่าจะแห้งแล้วนะครับ แต่ก็ยังพอมีน้ำนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเล่นได้ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำข้างบนกัน บริเวณที่เราจะนอนก็อยู่ตรงบริเวณนี้นะคุณผู้ชมนี่ครับ
ผมขออนุญาตกางเต็นท์ก่อนครับผม
เรามีเต็นท์มาหนึ่งเต็นท์ครับ จะนอนกัน3คนนะครับ ไม่รู้จะนอนได้หรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวผมต่อสาย
วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด1คืนนะครับ คุณผู้ชม
นอนได้ไหมเนี่ย3คน
พี่เกมระวังนะน่ะ
ได้ไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวช่วยกันกางเต็นท์ก่อนครับคุณผู้ชม
เพราะ
ทุกคนจะได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ ผมลินลินนะฮะ บรรยากาศดีมากครับ ตอนกลางคืนนี้ก็จะได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ
จะมาอีก มาอีกไหม ไหน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับกางเต็นท์เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูน้ำมา
เมื่อกี้เขาพูดลงไปนอนแล้ว
<laughs> น้องร้อนไงขึ้นมาไกลนะคุณผู้ชม
แต่ยังดีที่น้ำมันไหล
ใช่ น้องมิกจะพา ไปดูน้ำตกครับ
นี่
อึ๊บ ขึ้นยากนิดนึง
เฮ้ยพี่ระวัง
<laughs> นี่น้ำตกน้ำตก
แล้วตรงนี้เกือบหัวเข่าอ่ะทุกคน เนี่ย
อาบน้ำได้ไหม
อาบน้ำได้ตอนกลางคืนแก้ผ้าเล่นน้ำได้เลย
ได้ โอเค
ได้ลงมาแล้ว
นั่นไงนั่นไงพี่เกม
<laughs>
เรียบร้อย
นั่นดู
เวิร์ด ร้อนลูก ตามมาด้วยนะครับผมวันนี้รู้สึกว่าจะต้องแบบ ให้นอน
ให้นอนก็ไม่ได้อ่ะ
ในเต็นท์นอนนอกเต็นท์
อะไรเนี่ย
อันนี้ชุดจัดดับครับผม
<laughs> นี่บรรยากาศครับผม
เย็น
สุดยอดมากครับ เดี๋ยวไปดูสัมภาระที่เราเตรียมมาในค่ำคืนนี้นะครับคุณผู้ชม อึ๊บ มีอะไรบ้างครับน้องมิก
กย15
อันนี้ขาดไม่ได้
อันนี้ไม่เขาไม่ได้จ้างครับ
ไม่ได้จ้างครับผม เราเตรียมมานะ
ใช่แล้วก็มี
น้ำยังไม่ขาดไม่ได้
น้ำครับผม
โอเค
แล้วก็มี ขนมคองแคงหรือเปล่า
มีขนมนะครับ มีน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ขนมขบเคี้ยว
นี่พี่เกม
เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมมีเฮลบอยนะครับผม แล้วก็มีน้ำแข็งนะครับ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มีข้าวสารนะครับ เดี๋ยวเราจะไป หาไม้ไผ่แล้วก็จะมาหุงข้าวกันนะครับ วันนี้หุงข้าวด้วยการใช้กระบอกไม้ไผ่นะครับผมวันนี้จะสอนน้องๆนะ
เดี๋ยวผมก่อไฟ
หน้าที่ของเราในตอนนี้ก็คือ หาอาหารรับประทานนะครับ ผมหาข้าวกันก่อน เดี๋ยวผมไปตัดไม้ไผ่ก่อนนะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมจะให้น้องนะครับ ก่อไฟนะครับ แล้วก็หุงข้าวนะครับคุณผู้ชม
อันนี้สองกระบอกใช่ไหมพี่เกม
สองกระบอกครับ เราจะหุงข้าวสองกระบอก โดยการใช้กระบอกไม้ไผ่นะครับคุณผู้ชม
นี่
นี่ฮะ เดี๋ยวน้องนนท์เอาข้าวใส่
โอเคเดี๋ยวผมตอกแบบนี้นะ
วันนี้เราพกข้าวสารมานะครับ โอเคครับผม อีกอันนึง กรองลงไปครับผม ให้ได้ครึ่งของกระบอกไม้ไผ่ ข้าวจะออกมามีรสชาติที่หอมมากเลยนะครับ
มันจะหอมไม้ไผ่
ใช่ นี่ครับ ผมก็จะเป็นคนถือกล้องให้น้องนะคุณผู้ชม จะไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวให้น้อง ฝึกน้องไปในตัวเลยนะครับ วันนี้เราไม่มีของมาต้มนะคุณผู้ชม เราก็สามารถต้มได้นะครับ ต้มโดยการใช้กระบอกไม้ไผ่นะครับ อันนี้เราก็จะหุงข้าวอย่างเดียวนะครับ ถ้ามีของแบบ มี ปลา มีเนื้อ มีหมูนะครับ เราก็สามารถต้มแกงในกระบอกไม้ไผ่ได้เหมือนกันนะครับ ได้ยังครับน้องนนท์
ได้แล้วครับ
ได้แล้วน้ำใส่ให้เต็มครับ
ครึ่งกระบอก
ใช่ เอาน้ำใส่ให้เต็มเลยครับผม
บรรยากาศดีมาก
เย็นบอกแล้วน้องมิกบอกว่า ขึ้นมาตอนกลางคืนจะร้อนหรือเปล่าไม่ร้อนนะครับผมเพราะว่าลมโกกครับ
เย็นสบาย
เย็นสบายแน่นอน
ใส่เต็มไหมพี่เกมน้ำ
เต็มครับ โอเค เต็มไหม
ให้มันซึมก่อนแป๊บนึง
เต็มอีก
เดี๋ยว
ใส่ให้เต็มครับ เดี๋ยวเวลา เดือดน้ำก็จะออกมาเอง ไม่เป็นไร โอเค ต่อให้เท่ากันครับ เอาให้แน่นๆนะ โอเค
วางได้ไหมดิ
แล้วก็วางครับผม วางไม้
ใส่ เดี๋ยวต้องใส่น้ำ
นี่
โอเคนะครับ น้ำไหลออกเยอะยังเมื่อกี้ดูสิ ถ้าไหลออกเยอะแล้วก็น้ำใส่อีก
เยอะครับผม
ใส่
วางให้แบบ balance กันอย่าให้เอียง พอละ แล้วก็วางเลยครับ
พ่อนาม
วิธีการหุงข้าวของพวกเรานะฮะโดยการใช้กระบอกไม้ไผ่นะครับ ข้าวครึ่งหนึ่งนะครับผม
น้ำขอน้ำ
แล้วก็
น้ำอีกไหม
น้ำ
นี่เท
อีกครึ่งหนึ่งนะครับผม เหมือนกับเราหุงข้าวปกตินะครับน้ำท่วมฝ่ามือนะครับผม
แต่เนี่ย
โอเค ชีวิตรอดคืนนี้เราจะรอดไหมครับ
รอดครับ
คิดว่าน่าจะรอดนะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
มีข้าวเรารอดแน่นอนใช่ไหม
พี่เกมอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ไปอาบน้ำก่อนไหมพี่เกม
<laughs> จะอาบน้ำเหรอ
อาบน้ำผมร้อนมากเลยตอนนี้
เดี๋ยวประมาณ1 ทุ่มนะครับข้าวสุกแล้วก็เราจะมาดูวิวข้างล่างกันตอนมืดๆนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นเช่นไรนะครับโอเคครับเดี๋ยวพวกเราขออนุญาตไปอาบน้ำมาก่อนนะครับแล้วพบกันครับ ทุกคนครับตอนนี้เรามาดูข้าวของเรานะครับ ตอนนี้สุกแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกินปลากันนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มครับผม
เกือบประมาณ
3 ทุ่ม
3 ทุ่มครึ่ง
40 กว่า
3 ทุ่ม 40กว่าเกือบ4
ใช่เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าหิวแล้ว
โอเคครับ
โห จะได้กินข้าวกันแล้วอุ้ยเหมือนข้าวหลามมากเลยจ้า
โอ้โห
โอ้ข้าวหลามซัดๆเลย อีกกระบอกหนึ่งครับผม
อันนี้หนึ่งกระบอกครับ
อือหือ
โอ้โหฟันโดนข้าวด้วยพี่เกม
โอ้โหควันออก
อุ้ย
โอ้
น่ากินมากเลยข้าวหอม
ช้อนมา
กินอย่างนี้เลยเหรอ
เอา
อย่างเงี้ย
<laughs> จัดเลยพี่เกม
ไหนช้อน
นี่ อ่ะพี่เกมกินก่อนเลย
หอม ข้าวหอมมาก เอาเลย
ว้าว ข้าวแบบกลิ่นหอมมากเลยพี่เกม
ใช่ครับ ตอนนี้อันนี้ติด
ติดดำนิดนึงไม่เป็นไรหรอกเรากินเพื่ออยู่ไม่อยู่เพื่อกิน
ไม่เป็นไร
ใช่นี่แหละมาอยู่กลางป่าก็อย่างนี้นะฮะ มันไม่มีอะไรที่จะสมบูรณ์ทุกอย่างครับ กินเพื่ออยู่ครับนี่ตอนนี้
โหแสบไหมพี่เกม
แซ่บครับ
เหมือนยั่วผมอะ
เดี๋ยวรอก่อนนะ
ไหนๆ โอ้โห
อืม
ปลากระป๋อง นี่ ข้าวสุกกำลังดี นี่
อืม
โอ้
โอ้
อืม
อืม
เขาอร่อยกันมากเลยสองคนเนี่ย โอ้โหครับโอ้โห
หืม
พี่เกมข้าวโพดหิว
เดี๋ยวน้องกินทีหลัง ยังมีอีก2กระบอกครับคุณผู้ชม
โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
น้องดอนกินบ้าง
มา
กินเลยครับ
ข้าว
มิงนี่ดูอร่อยมากเลย <laughs> ข้าวสุกกำลังดีครับ
ใช่
ร้อนร้อน เป็นไงได้กินแบบนี้เป็นครั้งแรก
หอมมาก
กลางป่า
หอมข้าว
นี่
เหมือนข้าวที่หุงบ้านเลยแต่ว่ามันมีกลิ่นไม้ไผ่
ใช่มันหอมนะ
แล้วก็ใยไม้ไผ่ติดด้วย
หอมมากครับ อร่อยเหมือนข้าวหลามอ่ะ
นี่ นี่
มีดำนิดนึงผมกินได้ทุกคน
เคี่ยวออกก็ได้นะดำๆเคี่ยวออก
ไม่เป็นไรผมกินได้ แค่ออกกันนั่นแหละ
นี่กินปลากระป๋องผมชอบแบบกินแต่น้ำมันอ่ะไม่กินแบบปลาอะไร <laughs> ชอบกินแต่น้ำมันเอาคู่กับข้าว
<laughs> อร่อยไหมมื้อนี้
อร่อยครับ
สุดอร่อยนะครับผม
แสนจะอร่อยครับผม ยอดดอยจริงๆเลย สุดยอดดอย อ๋อโหดูทุกคน
บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับคุณผู้ชมที่เงียบสงัด มีที่เรา3คนกับ1ตัวเท่านั้นนะครับกำลังทานข้าวกัน วันนี้ก็ ขึ้นมาแต่6 โมงเย็น5 โมงเย็นเนาะ
ใช่
5:30
ใช่กำลังได้กินข้าวครับ
เอาให้เรามา
นี่เอานี่มา
โอ้ผมร้อนมากเลย
นี่เลยครับ อยู่กลางป่าไม่มีอะไรสวยหรู
นี่แหละครับผมเอาชีวิตรอด
เราแบบว่า ง่ายๆ
ข้าวโพดอะ ข้าวโพด
เอา
มันยังร้อนอยู่มั้งข้าวอ่ะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อนแล้วพี่เกมตรงนั้นมันอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวยังมีเสบียงหลายอย่างเดี๋ยวให้ค่อยให้ข้าวโพดกินทีหลัง อันนี้ก็อร่อยจังเลย <laughs> ข้าวมันหอม
มีความสุขกับการกินข้าวครับ
มันทำให้อร่อย ใช่แล้วก็กินกับปลากระป๋องมันสุดยอดอยู่แล้ว
คือเราหิวข้าวด้วยประเด็น
หอมด้วย
มันหอมไม้ไผ่ใช่
ใช่
หอมไม้ไผ่มาก
ขอหน่อย
อันนั้นข้าวอันนี้
แข็งนิดนึง
แกงกู
อันนี้ไม่ขาดน้ำอันนี้กระบอกแตก
อันนี้มันขาดน้ำแข็งนิดนึงแต่ไม่เป็นไรกินได้
แต่ก็สุกพอกินได้ละ
อุ้ยแต่นี้สุกเลยอ่ะ สุดยอดระดับจังหวัดจริงๆ
โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราขออนุญาตกินข้าวกินปลาก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะนอนนะครับ
จากไปด้วยการกินปลากระป๋อง
โอเคครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราทานข้าวทานปลากันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เที่ยงคืนแล้วนะครับ
ใช่เที่ยงคืน
เราก็จะนอนพักผ่อนกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันในวันที่ อาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นนะครับแล้วเราก็จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันโอเคน้องมิกไปเดี๋ยวเรานอนนะครับ
ใช่ นอนตรงนี้ได้ไหม
นอนในเต็นท์สิ <laughs> นอนในนี้ก็มดกัดสิ
ง่วงมากแล้วตอนนี้ นั่งกินข้าวไปตายอยู่เนี่ย
โอเคครับคุณผู้ชมครับ คืนนี้นะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน ไปแล้ว
เป็นไงครับผมเมื่อคืนได้หลับไหม
ไม่ได้หลับเลย <laughs> มีอยู่คนเดียวนอนสบายกว่าเขาเลย
ใช
นิด่นึงนิดเดียวนิดเดียวไม่ถึงชั่วโมง
ได้ยินกลด้วยนะ
ไม่ใช่อ่ะถ้ากดไม่ใช่
คนนี้กลหรือเปล่า
ผมไม่ได้นอนครับ
ใกล้แจ้งครับคุณผู้ชมประมาณตี 5นะครับผมได้ยินคนกลนะครับ
แต่ผมไม่ได้นอน100%ผมนอนเล่นโทรศัพท์
แต่ผมก็ไม่ได้นอน 100% ครับเพราะว่าเมื่อคืนไปหาเห็ดมานะครับคุณผู้ชมนี่ฮะหาเห็ดไว้เดี๋ยวมาให้คนดูเห็ดก่อน
พี่เกมนี่ตาแข็งปักเลยเมื่อคืน
โอ้เต็มเลย
โอ้
เห็นไหมเอ่ย นี่ครับแล้วก็ในถุงด้วยนะคุณผู้ชมเป็นเห็ด ละโงกนะครับผมละโงกเหลืองแล้วก็ละโงกขาวนะครับนี่
ข้าวโพดก็นี่ครับผมข้าวโพดสภาพข้าวโพด
ข้าวโพดยังสลบอ่ะ
นี่ครับผม สลบไปแล้ว
สลบไปแล้ว เป็นไงครับ
คนยังไม่ได้นอน
วันพาทุกคนมาเอาชีวิตรอด ใน บนดอยบ้านเรา
ก็
ก็
สนุกดี
บรรยากาศดีนะ
ใช่ครับบรรยากาศดีนะครับตอนนี้ก็ เพลียไหมเพลียไหม
เพลีย
ไม่อะ
ไม่เพลีย
ผมเพลีย
<laughs> นอนเพลีย
ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้นอนแล้วมันไม่เพลียแต่แบบผมรู้สึกว่าอยากนอนมากเลยตอนนี้
โอเคเดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมผมจะให้น้องนอนนะครับแล้วผมจะไปอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งโดยการหาเห็ดต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ยแต่ผมก็ไม่ได้นอนหรอกผมก็จะไปเล่นน้ำกันอยู่นู่น
นอนได้ไม่มีน้ำอยู่ข้างบนนะครับผมเดี๋ยวให้น้องไปเล่นน้ำรอนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาเห็ดต่อนะครับผม โอเค
ขอตัวสลบ
เราก็ เอาชีวิตรอดได้มา1คืนโดยการอยู่รอดปลอดภัยนะครับผมไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ โอ้ไฟนี่เปิดแจ้งสว่างเลย
<laughs> ไฟทั้งก่อกองไฟแล้วก็มีไฟสว่างนะครับผมสบายมากครับ
แล้วก็ไฟ สปอตไลท์
ชีวิตรอดกลับบ้านปกตินะครับ
พี่มีก็ต้มเห็ดเมื่อคืนไม่เห็นได้กินเลย
เมื่อคืนอะไรนะ
กินแล้ว
ต้มเห็ดด้วยนะครับ แล้วก็
ย่างเห็ดด้วย
ย่างเห็ดด้วย จีเห็ดด้วยนะครับ ขนมหมดทุกอย่างน้ำโค้ก
เป๊ปซี่เฮบูบอยเกี้ยงคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ให้ดูบ่อยยังเหลือ นี่แน่
ชีวิตรอดปลอดภัย เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวรอผมประมาณ9 โมงแหละจะกลับบ้านเพราะว่าผมไปหาเห็ดแป๊บหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมก็รอชมในคลิปเก็บเห็ด กับผมได้อีกหนึ่งคลิปนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บเห็ดกัน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เสร็จภารกิจนะครับ ผมเช้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปลาทุกคนไปก่อน พบกันในคลิปต่อไปครับ ลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ครับ
แต่พี่เกมตอนพี่เกมไปเก็บเห็ดผมอาจจะไปลงไปรออยู่ด้านล่าง